<laughs>
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เจ๊ครับห้าสิบยังไง เขาบอกว่าห้ามลบห้ามอะไรโดนเหตุอะไรเขา
กดแค่เทคอันนี้กดปิดแค่ปิด ปิดไอ้เนี่ยปิดกดตุ๊กตาเอ้ย ปิดปิดไปเลยก็ได้แล้วค่อยเปิดใหม่ปิด
อันนี้อะไร
กระดอก มีการ
Triple kill.
เจ็บน้อง สวย
Quadra kill.
ปิดทั้งหมดข้อความ ก็เทคข้อความ ก็ เพิ่มอีกน่าจะชนะ
ใช้รุ่นอะไรอะครับใช้รุ่น Infinix ครับ
มีสักอันแหละ นี่
ป้อนเจ็ตจะบิด พี่อีกเปล่าบิดอะไรอะบิดอะไรอะพี่ไม้ ฮันเกน ไม้บอกของบิดอะไรเนี่ย
ถ้าบิด
พี่ไม้อะ
ไม้ไหน
ไม้ไงลักกี้อะลักกี้อะ พี่ลมพรอะ รู้อยู่พี่กัดรับ
พี่กว่า
คนน่ารัก
เปิดใหม่ไม่ได้
มากับโล
ขอบใจนะแล้วมันชั่วโมงไหม
พัสดุหายไปไหนหมดครับ พัสดุหายหมดเลย พัสดุครบ
ไอ้แฮกอันนี้ไม่ไม่
จริงขึ้น
ลอง test ดูก่อนเลย เขตกำลัง
เชื่อมได้
เขตเขตกำลัง test
อันนี้
ผมอยู่ในที่กับ น้องน้องเปิด
เปิดไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ใช่
ทำไมไม่ได้
ตัดเป็นอันๆเลยเนี่ยลองอย่างนี้เลย
อ่าต้องถ้าเปิดไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้โฟน
ไม่เจอ เอ ดับเบิลยู เลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดไม่ได้เพราะใช่ปะ
ใช่มันคนละระบบ
อ๋อ
พี่กว่า
เพราะว่าเครื่องที่เราใช้อ่ะมันไม่ใช่
เครื่องมันไม่รองรับ
มันไม่รองรับ
อ๋อ
คือปกติที่เคยบอกเมื่อวานที่มันได้เพราะว่าพี่เป้เขาใช้
โอ้ยมีตัว
แต่ว่าตอนตอนเข้าไปในเกมจริงๆมันจะเห็นว่าเป็น
Dominating.
ต้องดูตัวเป็นไอโฟน
มันต้องกด
ว่าเออไอโฟน
ได้มันเป็นไทซี
ไม่ถ้างั้นจอต้องเป็น
ทำได้หมด
ใช่แล้วมันเข้าไป
ไม่โดนได้ไง
ไทซีไอเกมไทซีป่ะ
เกมไทซีป่ะ
ไทซี
โฟนหรือเปล่าอันนี้ลองลองมาเจอ
เราลอง test ดูก่อน
เออลอง มันไม่ไม่ต้องขึ้น stream เลยครับแค่ให้ผมเข้า ห้องไปกับเกมแล้วให้เกมพูด
น่ารักแล้วไง
เลยนะพี่แค่ดูมาดู
ใครอ่ะ
แฟน
เอ้า
แฟนทุกคนนะ
มันเป็นหมดเลย โอ้ยคนนี้ไอคนนี้คนนี้
แฟนหมด
เฮ้ยคนนี้คนนี้
เราเห็นไม่ได้เลย
นี่
นี่
ไปอยู่อินโดไปส่งอะไรให้ใคร
เฮ้
อันนี้เป็นกำลังใจ
เฮ้ย เราเป็นนัก
เล่นไอฟินิกอยู่ใช่เปล่าใช่ครับ
เป็นนักแข่งเลยตัวสุยเลยเราทำอะไรอุดหนุนผมว่าไปช่วยเขา
มาอุดอุดหนุนอะไร
โอ้ยังไม่โดน
โอ้หนุนอะไร
อุดหนุนอุดหนุนคนในวงการ
จริง
เอางี้ก็มีเสื้อบุรีรัมย์เข้าเกมมั้ย
น่าจะเข้าแต่ต้องรอทำก่อนแต่ว่าเอาเสื้อนี้ไปใส่ก่อนนะเสื้อ
ยังไม่โดนเลย
นี่ดูดิพี่เป้อะ
มา
เด้งไม่หา
เร็ว
ดูพี่เป้อะ
<coughs>
ดูพี่เป้
เอาแล้วเอาแล้วเอาไปเปิดดีพี่บอล
อันนี้
เอาไปเปิดดีพี่บอล
เหมือนอันนี้ผมทำอะไรเนี่ย
เข้าเกมเข้าเกมนะ
เออเอาคนเล่นเออเอาโอเคเลย
บอลปิดไมค์ live stream แป๊บนึงได้ปะ
กดไม่กดตรงนี้ก็ได้กดไอป้อนกดตรงไม้อะไม่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กดตรงน่ะติดไม้ปะ
เดี๋ยวนะเปิดไมค์นะ
กดแค่นี้ปิด
อ๋อ
เออเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวอาจจะต้องใช้
โอ้ยเราต้องซื้อกีตาร์ใหม่
เพราะว่ามันจะได้เปิดไมค์ได้
เดี๋ยวนี้เล่นไม่ได้แล้วนี่เล่นไม่ได้แล้ว เล่นเล่นมาละเล่นมาละ เล่นเคาะเคาะสนิท
ไอไอแฮกทำไมไอเกมไม่ได้เสียงเกม แฮก
ฮะ
ไอเกมบอกไม่
เออมัน
พูดเนี่ยพูดได้ไหม
ก็ระหว่างเล่น
บอกว่า
เองได้เลย
เลย
ให้น้องรู้เลยว่าให้มัน
เอาเลย
อันนี้
น้องน้องมี
ผมใช้ผลแล้วปัญหามากเลย
เล่นด้วยกัน
มันไม่ใช่
ต้องโหวต
อันนี้อันนี้
แล้วยินเสียงเกมไหม
อย่าลืมใส่ พี ซี
เฮ้ย
เนี่ยมีบูย่าบอกเคฟซีสามารถ
ไอ้เครื่องนี้มันก็
เดลิเวอรี่ที่บ้านได้เลยตอนนี้เปิดแอป
ตอนนี้มันเซ็ตไปแล้ว
สีเหลืองผมว่าโอเคอันนี้ตัดเลยตัดให้น้องเลย
ไม่ได้เซ็ตฉะนั้นถอดเลยถอดวีโดปุ๊บไม่ต้องเซ็ตใหม่
รู้อะไร
นี่ ป้อน
ครับ
อันนี้ปิดไมค์ใช่ปะ
อืมปิดอยู่
ป้อนเอา iPhone มาลองมาลอง
เข้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่
ไหน
มันทำไม่ได้
ไอ้แฮกไอ้เหี้ย
ว่าไม่อันนี้แหละ
ก็ว่าอยู่ไมค์มันไม่เด้งเลย
รั่วเลย แล้วมันใช้ไมค์จากไหน
เออเจ๊ไม่
อันเนี้ยไมค์นี้เปล่า
ไอ้ไอ้เอ้ยลองอันนี้ให้ดูเดี๋ยวมึงใช้ไมค์อะไร
ไม่ใช่มันมันไม่รู้ คือไมค์อันเนี้ยมันคือเสียงจากอันเนี่ยอันเนี้ยเครื่องนี้อย่างเดียวเนี่ย ไมค์เนี้ย
เออว่ามาแบบนี้นะ
ไมค์นี้ป่ะครับ
ไม่แต่ต้องจะ test ต้องต้อง test เป็นลองเครื่องเครื่องอื่น
ไม่ก็ลอง ลองถอดสายออกดูดิว่าจะได้ยินอยู่เปล่า
กูฟังเอาพี่
อืม
ก็
มันมันมันได้จากเครื่องอยู่ดีพี่
ได้ยินจากเครื่อง
เออว่ะ
มันต้องปิดแบบปิดเสียงปะใช่ไหม
คือต้องปิดเสียง ตรงอะไร
ลอง test ก่อนได้ขึ้นก่อน
เปิดนี่เปิดยังเนี่ย
ลองดิลองลอง
ไปแล้วไปแล้ว
stream แล้วก็ลองเปิด
ยังนี่ไม่ยังไม่ติดเลยนี่
เร็ว
ปิดปิดไปก็ช่วยอะไรไม่ได้พี่ตอนนี้มันเสียงมันมาจากเครื่องนี้
อ๋อ อ๋อ
เสียงมาจากไมค์ พี่ดิกว่าเอาเอาเอาขึ้นหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย
ๆไม่ได้นี่ต้น stream อยู่
เล่นไม่เห็นเลยนะพี่เว้ย
ไม่ได้
อุ้ยขยับพี่หน่อย
อะไรนี่ผมกินได้ไหม
กินได้
กินได้ กินได้กินได้
เฮ้ยโอมก่อนไปรีบน้องไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาปิดร้าน
เฮ้ยมาแชมป์โลกเลยเว้ย
เออ
เราไม่หนีเขาหรอก
มาแชมป์โลกเลยเว้ย
เขาจะปิดแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตอนที่ไม่ได้
ล้างมือล้าง
ว่าจะ โซยซะหน่อย กินอะไร
ร้านเพิ่มพูน
อีกรอบเหรอ กินไหมล่ะ
อร่อย
ผมว่าน่าจะมีอภินิหารตอนเนี้ย
โอ้ตก
ทำไม
ไปปะมีการยกช้างยกช้าง
ฮะ ยกช้างไงอ่ะ
ดูดูจะช้าง
อ๋อยกขาอ๋ออ๋อ
เฮ้ยน้อง
โอ้โห
ไม่รู้จะเป็นตัวหรือจะเป็นขวด
ชุบหน่อยไอ้บอขวาสวย
เอาที่ที่หาดนี่
เราอะ
ปีนี้ไปคิดว่าจะไปบุรีรัมย์ไหมครับ
นู่นนู่นไปถามคนในห้องดีกว่าไปถามคนในห้องนู่น
เขาคิดอยู่ว่าจะไปบุรีรัมย์จะไปเขาใหญ่
อุ้ยเขาใหญ่ครับ
เอ้ย
เออไปเขาใหญ่
เขาใหญ่ครับ
อะไรเขาใหญ่อยู่
บ้านใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปเดี๋ยวไปส่งผมโคราชก่อนนะ
ไปบอกเขา
เอ้ย
เขาใหญ่ครับเขาใหญ่
โอ้ย
โจ้เขาใหญ่โจ้บุรีรัมย์
เฮ้ย
ไปเขาใหญ่
พี่เนี่ยเขาใหญ่ก็ได้
อุ้ยเห็นเกกินเราหิวอ่ะเราสั่งหมูย่างบองมาดีกว่าบอก
ผมขึ้นติมกินไก่เล่นๆแล้วก็ลง
เนี่ยเขาส่งมาให้เราไม่ใช่หรอ
ไม่พอหรอก
กล่องครับสองกล่องเมื่อวานก็
อ๋อเหรอเหรอโอเคไม่ทันแล้วมันไม่เตรียมไม่ก่อนเนาะโอ้ยยังไง
เออเล็งตั้งนานไม่โดนหัวเจริญพร
ได้แล้วครับวันนี้อาจารย์จะมากิน เค เอฟ ซี
เจ๊แนว
เอ๊ะ
วันนี้ป้อนจะมากิน เค เอฟ ซี นะครับ
คอนเทนต์เล่นกัน
ชีอูลังอูตัง
นี่ที่พัสดุหน้าบ้านผม
พัสดุมาส่งครับ
เดี๋ยวผมไม่เอาใครเป็นคนเก็บ
ต้องต้องแค่ดูดเสียงแล้วพูดคำว่าขี่เลยแล้วมันเนียนไหมล่ะลองดูไม่งั้นต้องวอยถามเข้าไปเดี๋ยวถามไปเพราะว่านี้น้องมีกล้องเพราะว่า
น้องนี่เอาเรื่องจัดเก้าคิวแล้ว
แต่ว่าถ้านี้ต้องเอาสคริปต์มาใหม่แล้วให้ป้อนรีบอ่านงั้นเดี๋ยวป้อนต้องไลฟ์แล้ว
ป้อนอะไรกับไข่วันนี้เกสเหรอ
ใช่ครับ
พี่พี่พี่เลยครับ
เฮ้ย
เราต้องปิดเพราะว่ามีมาไลฟ์เราต้องปิดผมว่าความผิด
แบนเนอร์ลูกค้ากับวันเรา มันจะปิดไหมคะ เค เอฟ ซี อ่ะ
หนูว่า
พี่ว่าควรปิด
มันเป็นไอ้ที่เขาซื้อ
ปิดเลย
อันไหนนะเนี่ย
วิดีโอ
อ้า
ป้อนจบจบตอนนี้พี่ขอบรีฟก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
พี่เนยวันเกิดพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่เนยพรุ่งนี้
วันนี้วันเกิดพี่เขียด
โอ้พี่มัน
พี่เนยเกิดมันเกิดพี่เนยเหรอครับ
พรุ่งนี้ค่ะ
Happy birthday ได้ถ้วยรางวัลเป็นของขวัญวันเกิด
เฮ้ยใช่เลยอุ้ยถ่ายรูปดีกว่า
เขาต้องมีถ้วยมาให้พี่เนยพรุ่งนี้นะถ้วยใหม่
เออต้อง
ผมไม่ถึงเลย
ไม่งั้นต้องถ่ายคอม
อืมไม่ก็ต้องถ่ายคอม
เพิ่งขอรอ
ไปครับเมื่อวานนี้
แต่ก็ต้องมีกล้องหรือว่าจะ
ช่วงเย็น
เขาขอที่อยู่
ไว้
อะไรที่เป็นภาษา
ให้ส่งมาใช่ไหม
ไว้
จริงๆอะตอนแรกพี่คิดว่า
ไว้ก็ได้ ไว้ก็ได้แต่ว่าเสียงมันจะไม่ตรงกับปากอย่างเดียว
ถ้าจะไปหาสปอนเซอร์อะควรไปพร้อมถ้วย
ไม่ก็ต้องหาคือ
แต่ไม่รู้ถ้วยมาถึงวันไหน
มันก็อาจจะต้องหาคลิป
เยอะมาก
ยังยิงไม่ตาย
ว่า
ไม่รู้ว่าเราถ่ายมันมัน
ว่า
มันเป็นคิวต่อเนื่องไหมก่อน
อ๋อไม่พี่มันคนละสัตว์
ไปแล้วลงแล้ว
ไม่